สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ พาเพื่อนๆไปเที่ยวในเมืองพิมายนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพราะว่าผมอยู่คนเดียวนะครับ อยู่ริม ลำน้ำเค็มนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดผู้คนนะครับ ฉะนั้นก็ถอดแมสมาพูดคุยกันได้นะครับ เสียงก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ เย็นนี้นะครับมีเวลาว่างๆนะครับ จะพาเพื่อนๆขึ้นไป เที่ยวนะครับ บนเมน พรหมทัตนะครับ อยู่กลางเมืองพิมายนะครับ บรรยากาศยามเย็นของเมืองพิมายตลาดพิมายนะครับ จะสวยงามน่ามาท่องเที่ยวขนาดไหนนะครับ สำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ หาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็มาเที่ยวเมืองพิมายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงเย็นครับ นี่ครับคือบรรยากาศใน ตัวอำเภอพิมายนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ด้านหน้านู้นนะครับก็คือตลาดไนท์อำเภอพิมายนะครับเพื่อนๆครับ ตรงนู้นนะครับพุ่มไม้นะครับที่เห็นยอดแหลมๆนั่นคือหอนาฬิกา อยู่ใจกลางเมืองพิมายนะครับ ส่วนด้านหลังหอนาฬิกาไปทางนู้นนะครับ ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พิมายครับ ผมจะพาหันกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เมนพรหมทัตของ อำเภอพิมายนะครับ อยู่บนเนินดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูที่ ป้ายประวัตินะครับ เพื่อนๆครับเอาดูประวัติกันนะครับ เมนพรหมทัตนะครับแล้วลักษณะเป็นเจดีย์ก่อด้วยอิฐนะครับสอดินนะครับ ฉาบทับด้วยปูน มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีลานประทักษิณโดยรอบนะครับ ตั้งอยู่บนเนินดินขนาดใหญ่ เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยมีพิธีกรรมทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องอันเนื่องจากนิทานพื้นบ้านท้าวปราจิตนางอรพิมนะครับ เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงของท้าวพรหมทัตนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูนะครับ ว่า จะกี่ขั้นนะครับ แต่ผมไม่นับนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เราขึ้นไปดูกันครับ พอได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ผมจะพาหันกลับไป เพื่อดูทิวทัศน์ด้านล่างของเมืองพิมายนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่ช่วงนี้นะครับเป็นเวลา เย็นๆแล้วนะครับ ประมาณ 17:30 น.ครับ เดี๋ยวเราหันลงไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อสักครู่นั้นผมยืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆเดินขึ้นมา เพื่อที่จะดูทิวทัศน์นะครับ ด้านนี้ก็ตลาดไนท์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลงครับขออนุญาตลงก่อนนะครับ ครับผมนั่นคือเมืองพิมายยามเย็นนะครับ พาเพื่อนๆนะครับไปชมบรรยากาศในเมืองพิมาย ซึ่งช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆท่านใดครับที่หานะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเชิงธรรมชาติหรือเป็นโบราณสถานนั้นนะครับ เพื่อนๆครับเชิญที่เมืองพิมายนะครับ เมืองพิมายยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็มีสถานที่สวยๆงามๆซึ่งเป็นโบราณสถานอีกหลายแห่งในเขตพิมายนะครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กด Subscribe กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ